แล้วก็ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่หมอนะครับได้ ถูกรับเชิญแล้วก็เราด้วยนะครับเข้าไปดูว่าในมีแกลเลอรี่ซึ่งเป็นแกลเลอรี่ของที่นี่นะครับไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างเหมือนกันเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขากำลังจะพาเราเข้าไปทัวร์ด้านใน
Tim's family is one of the many households that own cars. Today, Tim's father has to send his car for servicing. He drops Tim's mom at the nearest MRT station and Tim at school
Bye, Daddy.
before going to the workshop. After school, Tim always takes public transport home with his grandpa.
ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเมื่อสมัยก่อนนะครับเมื่อประมาณ1ปี 1960 ที่แล้วเลยนะครับคือสมัยก่อนแท็กซี่เนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆรถเต่าแต่นี่คือรถแท็กซี่ก็คือว่าคนขับนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็เบาะข้างหลังนั่งได้แค่2คนเท่านั้นเอง พี่หมอครับอย่างตรงนี้คือยังไงครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง
คือสิงคโปร์ก็เกาะเขาเล็กนะครับเพราะฉะนั้นพอตอนที่เศรษฐกิจบูมเนี่ยเขาพยายามจำกัดจำนวนรถ
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นการจำกัดจำนวนรถเนี่ยรัฐบาลจะให้โควต้าการซื้อรถใหม่ ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถ
รถยนต์ครับ
ยนต์ที่ใช้เนี่ยนะปีหนึ่งไม่เกินจำนวนเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็คนที่จะซื้อรถเนี่ยต้องจ่ายภาษีเพิ่มพิเศษ
ครับ
ประมาณถ้าเป็นรถยนต์ประมาณ 500,000 บาท
500,000 บาทเลยครับ ต่อ
ต่อคันเพื่อที่จะ
ปี ต่อคัน
permission ตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่าภาษีค่าที่จอดรถค่าน้ำมันน้ำมันก็แพงกว่าเมืองไทยประมาณ
อ๋อ
20% เพื่อจำกัดจำนวนรถถ้าหากว่ารถทุกคันเนี่ยเข้ามาใช้เวลาในช่วง
ครับ
rush hour หรือช่วงรถชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยรถมันจะติดมาก
ครับ
มันก็จะมีระบบสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีคนที่คอยมาเช็คโดยต้องซื้อบัตร เข้าผ่านเข้ามาในเขตเมืองนะฮะอย่างอันนี้ก็เป็นครึ่งวันหรือว่าบัตรราคา1 เดือนหรือบัตรราคา1วัน
อืม ครับ
นะฮะก็จะมีราคาถ้าราคา1วันก็ประมาณ50 บาทต่อวันเพื่อได้เข้ามาในพื้นที่เขตชั้นใน
นี่คือ สมัยก่อนใช่ไหมครับ
สมัยก่อนโดยที่มีคนคอยเช็คปัจจุบันนี้ใช้เป็นระบบตรวจด้วยคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับแบบเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้บัตรนี้แล้ว
เพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะอย่างนี้จึงทำให้ปริมาณรถในสิงคโปร์น้อยลง
จำนวนรถของเขาเนี่ยทั้งเกาะเลยเขาไม่ประชากรมา4 ล้านกว่าเนี่ยมีรถทุกประเภทรวมกัน 800,000 คันซึ่งถือว่าน้อยมากนะฮะภูเก็ตเนี่ยประชากร
ถือว่าน้อยมาก
300,000 กว่ามีรถ 300,000 กว่าคัน
<laughs>
นะของเราเนี่ยจำนวนมากกว่าเขาเรียกว่า10 เท่า
ครับ และส่วนนี้คือยังไงครับพี่หมอ
นี่คือเครื่องขุดเจาะเพื่อทำทางรถไฟใต้ดินในสิงคโปร์นะก็เครื่องก็จะมีหัวเจาะดูดขุดเอาดินจากดินเนี่ยก็จะ ทำท่อแล้วก็วางรางรถไฟดินตรงนี้ก็ไปถมทำเมืองใหม่ What is the mean Dhoby Ghaut?
Dhoby Ghaut means washing place. It is a Hindi language word, Hindi word. It means washing place because in the past, right, there used to be Indian laundrymen washing their clothes in that area. That's why it's called Dhoby.
ช่างเมืองไทยเก่งๆเยอะ แยะ
Controlling vehicle growth ensures vehicle population grows at a pace that can be sustained by our road infrastructure. How do we do it? The vehicle quota system, which determines
I used to think one day we'd tell the story of
ตอนนี้ก็เราก็เข้ามาในห้องอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
In, please take your seats.
Grandpa, hurry! The race is going to start.
Hey, going for it, Grace. Of course, how can I miss Singapore's most
Don't worry, Tim. We will be on time.
Who do you think will be winner? This is racist.
will be high and there may be overcrowding on buses and trains.
Too many things that I wish you knew. So many walls up I can't break through. Now I'm standing alone in a crowded room and you're not speaking.
ก็เหมือนเป็น
สิ่งที่เห็นก็คือเหมือนเป็น traffic ที่เป็นแห่งความจริงที่ว่าอยู่ข้างนอกนะครับ เทคนิคดีมากๆ <laughs> และในส่วนตรงนี้เป็นยังไงครับพี่หมอ
อันนี้เป็นแผนที่ระบบการ คมนาคมในสิงคโปร์
ครับ
ขณะนี้เนี่ยทุกบ้านทุกหลังในสิงคโปร์เนี่ยสามารถเดินทาง ด้วยรถบัสได้ โดยบ้านทุกหลังเนี่ยสามารถไปถึงท่ารถบัส
ครับ
ได้ภายใน5 นาที
อ๋อก็คืออย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวหรอกนะ
ครับเขาพยายามลดจำนวนรถส่วนตัว และอย่างตรงด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นการมองถึงอนาคตของสิงคโปร์นะครับว่า ความที่ประชากรเขาสูงอายุมากขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น การทำเมืองให้คนอยู่ได้อย่างดีนะครับไม่ว่าการเพิ่ม จำนวนของระยะเวลาของสัญญาณไฟสำหรับผู้สูงอายุที่จะข้ามมา
ครับ
นะหรือว่าการทำ vision ให้เห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้พิการเนี่ยเดินทางยาก
ไม่สะดวกฮะ
ไม่สะดวกก็จะทำไงให้ผู้พิการเนี่ยสามารถจะ เคลื่อนที่ได้ผ่านไปในเมืองได้ด้วยความสะดวกมากขึ้น
อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นภาพอนาคตของเขาถ้าไปได้ทุกที่นะครับเข้าไปซื้อของห้างสรรพสินค้าอะไรได้ให้หมด
ครับ
ให้ทั้งหมดนะหรือว่ากระทั่งรถบัสเนี่ยสามารถที่จะมี ทางลาดนะให้ผู้พิการเนี่ยเดินทางได้สะดวก
ครับ
ก็เป็นการดูแลคนทุกคนของชาวสิงคโปร์
อย่างเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ดูในช่วงของแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่หมอเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ในส่วนของตัวแกลเลอรี่เนี่ยผมคิดว่าเป็นความสำเร็จของคนสิงคโปร์เนื่องจากว่าได้ทำแกลเลอรี่หรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการวางภาพในอนาคต
ครับ ฮะ
ของสิงคโปร์ว่าชาวสิงคโปร์อยากเห็นยังไงนะครับ
แล้วอย่างพี่หมอเป็นคุณหมออย่างนี้เนี่ยคือเกี่ยวข้องยังไงกับการมาดูงานครั้งนี้ครับ
เราเองเนี่ยเราเป็นปลายน้ำของอุบัติเหตุ นะปลายน้ำแปลว่าบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตแล้วเราถึงไม่แก้ไขซึ่งบางทีทำไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบางรายนี่เกินที่จะรักษาเพราะวิธีที่สุดในสายการแพทย์ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดว่า10 ปีข้างหน้าเนี่ยทั่วโลกจะลดการเสียชีวิตลงครึ่งหนึ่ง
ครับ
เมืองไทยก็ตั้งเป้าจาก 13,000 เนี่ยต้องลดประมาณปี 6-7 พัน
อืม
ซึ่งจะเป็นงานใหญ่
ครับ
นะครับ
แล้วก็อย่างพี่น้องครับเป็นไงบ้างวันนี้ <laughs> นั่งเงียบเลยอะ ตั้งแต่ออกจากห้อง
สนุกมากค่ะ
ในแกลเลอรี่
ดูความศิวิไลซ์ของสิงคโปร์แล้วรู้สึกว่าภูเก็ตยังต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ
ครับแล้วคิดว่า
เพื่อช่วยลดชีวิตคนของคนทั้งคนภูเก็ตแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาในภูเก็ตนะคะให้มันสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย
ครับ อืม
ลูกสามารถไปโรงเรียนได้เองโดยที่ขึ้นรถเมล์ไปหรือว่าขึ้นรถไฟใต้ดินไปได้โดยที่ผู้ปกครองแค่ไปยืนส่งหน้าบ้านหรืออะไรเนี่ยก็ปลอดภัยแล้ว
ครับ แล้วพี่น้อยอะครับ <laughs> มีอะไรจะ
สนุกนะแล้วก็คิดว่าภูเก็ตทำได้
ครับ ถือได้ว่าวันนี้ก็เต็มที่เต็มอิ่มกันไปเลยนะครับกับการที่เราได้มาดูงานการจัดสรรนะครับการคมนาคมที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยสอจร.ภาคใต้นะครับไม่ทราบพี่หมอมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ปัญหา อุบัติเหตุจราจรและการบาดเจ็บนี่เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทย
ครับ
ที่ถูกละเลยนะปีหนึ่งเราเสียชีวิตทั่วประเทศเนี่ย 13,000 ราย พอๆกับสึนามิญี่ปุ่นที่รายงานแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกปีมา
ครับ
20-30 ปีก็คิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะนะครับที่เราต้องกลับมาช่วยดูแลกันตรงนี้ปีหนึ่งใช้งบประมาณผมว่าไม่เท่าไหร่แต่เราจะป้องกันชีวิตคนได้เยอะแล้ว
ครับ ครับพี่น้องครับ มีอะไรจะฝากถึง
ก็คิดว่าฟันเฟืองเล็กๆอย่างพวกเราค่ะก็คงจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุก็ต้องมีจิตสำนึกของทุกคนนะคะต้องช่วยร่วมกันช่วยกัน
ครับพี่น้อยฮะ
ก็ฝากไว้ว่าสิ่งสำคัญคืออยู่ที่ตัวเราเองถ้าเราตัวเรา
ครับ
มีจิตสำนึกหรือว่าระลึกถึงว่าอุบัติเหตุเราเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันระวังตัวเอง
ก่อนที่จะจากคุณผู้ชมไปวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ PD Racing Shop บริษัท TOT จำกัดมหาชน บริษัทภูเก็ตปิยะจำกัด โชโรมิซูบิชิสปัมนะครับภูเก็ตเทเลวิชันมีเดีย แล้วก็สอจรภาคใต้นะครับ ที่ทำให้เราได้มีรายการดีๆในวันนี้นะครับสำหรับเทปหน้านะครับ ห้ามพลาดเพราะเรายังอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ เราจะไปลันลากันที่ Universal Studio ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Because in Singapore, Singapore, you'll find happiness for everyone. Let's go down to the riverside, it's an unforgettable sight.